ตอนนี้ในมือนี้ มีเพียงหน้าที่ที่ต้องทำให้สำเร็จเท่านั้น นี่หรือ จุดหมายของการเดินทางที่ข้าได้รับมอบหมายมา ต้องหยุดให้ได้ ขอยืมพลังของคุณหน่อยนะครับ Fate/Grand Order The Movie ขอท่านพิจารณาความผิดของข้า เพราะข้ามาเพื่อการนั้น รอบปกติ 25 มีนาคมนี้